สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพี่น้องวันนี้จะมาขัวไก่สู่กิน คั่วไก่สมุนไพรสูตรมั่วๆบ่าวเพชรนะพี่น้องนะ ไก่ก็ทำการสับมาเรียบร้อย ก็จะมีวัตถุดิบของเราก็มีใบกะเพราหรือว่าผักอีตู่ไทยของบ้านเรา แล้วก็ต้นหอม นี่สมุนไพรของเราบ่าวเพชรไปโขกแล้วแต่ข้างล่างร้อนมากเลยไม่ได้ถ่าย มือถือมันจะระเบิด <laughs> ก็มีพริกแห้งหัวข่ากระเทียมหัวจิงไข่ใบมะกรูดกระเทียมตำใส่กันนะพี่น้องนะไปจัดการกันเลยครับ มีแก๊สมันก็ดีอย่างนึงพี่น้อง เอาเร่งแก๊สให้หน่อยก่อน สุดน้องมน <laughs> อยู่ในเงี้ยนพี่น้อง จับได้เลยใส่นั่นพี่น้องเลย ผัวกับเมียใส่มันกันได้ ผัวสักวันเด้อพี่น้อง นี่ เครื่องเทศของเรา ใส่เข้าไป เผ็ดขนาดนี้พี่น้อง คั่วไปเรื่อยมันแห้งเขาก็ยังเติมน้ำเอา เอารวมไป โอ้ยหอมขนาดนี้ คั่วให้เข้ากัน แซ่บเลยเด้พี่น้องเลย คั่วไก่สมุนไพร จะไปหาทุกพี่น้องเห็นแบบพี่น้องเอ้ย นี่มื้อนี้ไปเปลี่ยนแก๊สมาแต่ว่า จานตั้งเขาเทียม มันต้องขัวด้วยพี่น้องมันที่ใหม่ว่าก็ได้ใส่น้ำเลย มีแต่น้ำซึมในเนื้อไก่เลย แต่สีกินที่ใหม่เขาก็จะเอาน้ำมาเติม แก๊สนี่ดีอย่างหนึ่งแต่ว่ามันทันใจ มันแบบมันห้อนได้ดังใจเขานะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำเขาก็ไปเด็ดผักเด็ดหยัง คอให้มันไข่มันออก หอม ใส่รสดีเข้าไปเลยเพราะว่าให้รสดีมันเข้าเนื้อเข้าเดียมัน ก็เดี๋ยวโอ้ โอ้เราต้องใส่เกลือแล้วแบบ เราต้องใส่เกลือเลยพี่น้องรสดีคนรู้รส ที่เรียกว่าใส่เกลือนะมันก็ต้องใส่แบบ เป็นไรพี่น้อง โอ้เป็นจะเผ็ดขนาดเลย ยอด อันนี้เราก็จะเอา อันนี้ลงไป หัวหอม จุ พอ มันยังมีน้ำมันอยู่ในไก่อยู่พี่น้องเพราะว่าน้ำไก่บ่ไปเข้าใส่ตู้เย็นใส่ไก่ล่างมาสินะ โอ้ หอม หอมใบมะกรูดมันยังไข่อยู่ คราวนี้เราก็จะใส่ปลาแดกสักหน่อยนึง ปลาแดกไม่ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ลงนี่ปลาแดก อืม อ๋อ ใส่ลายสีเข้ม จะมาใส่เลยก็บ่ได้ เมื่อตัว ยังคักไป ตามด้วยแป้งนัว อ๋อ เอา น้ำปลาสักนิดเดียวกัน เอาเอาแค่พอหอมของน้ำปลาพองั้นมันจะเค็ม <laughs> ทั้งรสดีทั้งปลาแดก เอาบัดนี้ว่าเป็นกะทิโอบไปนี่ เอาน้ำใส่ อ๋อ ใส่รส โอบไปนี่บาทนี่ เออ แห้งกูรับบัด ยังมาใส่ตัก แวบ โอ้ ยอดบ่พี่น้อง นี่ใส่ผักเข้าไป ใส่กะเพราลงไป ขาดไม่ได้ใส่เยอะเลยจะได้หอม ใส่กะเพรา แล้วก็ ต้นหอม โอเค หอมยวนใจ อ๋อ บัดนี้เนาะ อุ้ยพี่น้องเลย หอมขนาดนี้บัด ระวัง แก๊สนี่ได้ใจดีเนาะ ม่วนพี่น้องอ้ายม่วนเลย อ๋อโอบอันนี้เช็คนิด วันสามสี่ห้านาที ให้พี่น้อง ได้พี่น้อง แซ่บกันเด้อพี่น้องวันนี้ซิมได้ป่ะ แม่ ทิมทิมพี่น้องทิม น้ำแห้งๆ ว้าว สุดยอดนี่พี่น้อง ปัง เห็ดแจ่มสำหรับบ่าวเพชรใช่ไหม เผ็ดเผ็ดพอดีเขาท่าเลยพี่น้องเอาพี่น้องกินกันเลยเอาไปเนี่ย หิวเขาแล้ว มาพี่น้องมา สุดยอด เมนูขัวไก่บ่าวเพชรคั่วไก่สมุนไพรพี่น้องครับมา อ๋อแซ่บไปดีว่ะ มาพี่น้องมาเอาอะไรใหญ่ห้าง สวัสดีครับพี่น้องครับมา วันเลย อืม อืม มาพี่น้องมา อันนี้ไปใส่กระดูก สุดยอดเลย มาเด้อพี่น้องทั่วโลก อืมเนื้อมันเข้า เฮ็ดแบบนี้แซ่บเลย เมนูนี่แซ่บพี่น้อง ไก่มันก็แล้วแต่ว่าเฮ็ดเมนูใดเด้อ อืม เผ็ดพอดีงาม ใบกะเพรา ใบกะเพรามันตั้งแซ่บไม่หอม ใส่หยังกันแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮานะ อืม ขึ้นหอดยามมันมาหาเฮ็ดกินอยู่ไร่อยู่นาเนาะ แล้วสมัยอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ได้กิน เรากินแบบนี้ผู้เฒ่ามันมาเก็บสู้กินย่ำไปให้ไปหน้า มันคนหนึ่งแต่มันเนี่ย มันบ่เป็นหยังเด้ บ่เหนียว คันเอาข้าวเย็นใส่ไปรวด เป็นรส อืม อืม คือมีหินหน่อยวะ เครื่องบดดี ยำเลย อ๋อ ยังไงพี่น้องได้ที่มึงเด้สิว่าเอาบ่เป็นเราเห็นน้องกินแซ่บเลยว่ะ แต่ว่า สำหรับผู้กินเผ็ดจังหน่อยเด้อพี่น้องเผ็ดจังหน่อย ซื้อมาได้ก็สิมาต้มใส่ใบขามสู่พี่น้องกินเนาะเลยเปลี่ยนใหม่ มีความหอมใบกะเพรา บวกกับหมูยังไข่พริกแห้งกระเทียมมาเนี่ยโอ้ย อืม เผ็ดฮ้อนเข้ากัน เนื้อมันซึมหมดนี่นั่นเลยเดียว นี่เครื่องปรุงนะ การเอาขั่วไปนะ เนื้อมันเครื่องปรุงนี่เข้ากันเลย อืม อืม เหมือน เนื้อมันจะ ปั่นหูสิงเนี่ยมันละ <laughs> เอ็มนูแบบนี้ปั่นหูสิง คือนอนหูสิงขึ้นมาเลย ไปกินแล้วไปกินอยู่แล้ว เอาพี่น้อง แฟตก็ดับแล้วสงสัยมันห้อนพี่น้องก็ไทยกล้องหลังครับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง